เมื่อเป็นสิ่งที่มีจริงที่เกิดเมื่อมีเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไป จะเศร้าโศกทำไม เพราะแม้ความเศร้าโศกก็เกิด เมื่อมีเหตุสมควรที่จะเกิดแล้วก็ดับขณะนี้มีใครเศร้าโศกบ้าง แม้ขณะนี้กำลังเห็น แต่ถ้ามีความเข้าใจมั่นคงจริงๆในคำว่าธรรมะสิ่งที่มีจริง ที่ละเอียดและลึกซึ้งจนกระทั่งกว่าจะรู้ได้แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนตรัสรู้ก็ทรงบำเพ็ญพระบารมี คุณความดีนานาประการ ที่ขัดเกลา กิเลสที่ปิดบังความจริงไม่ให้รู้จนกระทั่งถึงเวลาที่จะตรัสรู้ความจริงก็ประจักษ์ความจริงของธรรมะ คือสิ่งที่มีจริงทุกอย่าง เพราะฉะนั้นคำนี้ไม่ใช่คำที่เพียงจำนะคะหลังจากที่ได้ฟังแล้วแต่เป็นคำที่จะต้องค่อยๆปลูกฝังไว้ในใจ จนกระทั่งมีความมั่นคงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจากไม่เกิดก็เกิดเกิดแล้วก็หมดไป ยับยั้งไม่ได้ที่จะไม่ให้เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ทุกอย่างที่มีจริงเป็นธรรมะ